แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี และแบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี สามัคคีคือความพร้อมเพรียงกันทำสิ่งดีๆในทางสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ คนไทยรักชาติต้องสมานสามัคคี
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง 14 นาฬิกาค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งก็เตรียมปรับโครงสร้างการทำงานภายในเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและใช้บุคลากรอย่างคุ้มค่าค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากร กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้ง กล่าวถึงการปรับโครงสร้างของกกต.ว่าจะเริ่มที่กกต.จังหวัดทั้งนี้เพื่อให้มีความเข้มแข็งมีประสิทธิภาพในการทำงานใช้บุคลากรอย่างคุ้มค่าและมีขวัญกำลังใจภายใต้ระบบบริหารที่เป็นธรรมาภิบาลโดยการปรับอัตรากำลังในส่วนของกกต.จังหวัด จากเดิมมี 18-47 คนจะปรับตามขนาดของจังหวัดตั้งแต่ 20-30 คนส่วนกกต.กลางจะไม่มีการเพิ่มอัตรากำลังแต่จะเฉลี่ยบุคลากรออกไปให้กกต.จังหวัดประมาณ 180-200 คน นอกจากนี้ได้สั่งการให้กกต.จังหวัดเตรียมความพร้อมในการทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยค่ะ ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กำชับกำลังพลให้ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติโดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบนโยบายด้านการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติแก่กำลังพลได้กำชับให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์เต็มความสามารถดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำผิด โดยไม่มีข้อยกเว้นทุกกรณีรวมทั้งให้เฝ้าระวังในพื้นที่ภาคใต้จนถึงอ่าวไทยตอนบนและในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นพิเศษพร้อมกันนี้ได้มอบหมายให้พลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามด้านการอำนวยการและให้พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นรองผู้อำนวยการด้านการปฏิบัติงานค่ะ ไปต่อที่ความคืบหน้านะคะ ไต้หวันสอบสวนสาเหตุของเครื่องบินโดยสารสายการบินทรานแอร์ขออภัยค่ะ สายการบินทรานเอเชียแอร์เวย์ตก ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 48 คนค่ะ สายการบินทรานส์เอเชียแอร์เวย์ระบุว่าสภาพพายุฝนฟ้าคะนองน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินโดยสารทรานส์เอเชียแอร์เวย์เที่ยวบินที่ GE 222 ตก อย่างไรก็ตามขณะนี้เจ้าหน้าที่ สอบสวนราว100 คน ซึ่งมีตำรวจและทหารร่วมด้วย ยังคงค้นหาหลักฐานจากซากเครื่องบินและร่องรอยต่างๆ ในบริเวณที่ตกอยู่ เครื่องบินโดยสารลำดังกล่าว ซึ่งออกเดินทางจากเมืองเกาสง พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด 54 คน ได้พุ่งชนอาคารบ้านเรือนบนเกาะเผิงหู เมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจากนักบินพยายามนำเครื่องลงจอด2ครั้ง ท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้าย เนื่องจากพายุไต้ฝุ่นแมตโมกำลังเคลื่อนผ่านเกาะไต้หวัน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 48 คน เป็นชาวไต้หวัน 46 คน และนักเรียนแพทย์ชาวฝรั่งเศส ซึ่งมาเป็นแพทย์ฝึกหัดที่ไต้หวันอีก 2 คนค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้า สวัสดีค่ะ